สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BB Official สำหรับคลิปนี้นะคะ BB ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่ออยากจะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนที่อยู่ใน community นะคะ รวมถึงเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุน BB มา วันนี้เราเดินทางร่วมกันมาเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะคะ และวันนี้ BB มีของขวัญสุดพิเศษที่อยากจะมอบให้กับทุกคน นั่นก็คือ 10 indicator ฟรีๆนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยวิเคราะห์การเทรดทำให้การเทรดของทุกคนดีขึ้น และทุกคนสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ มีเครื่องมืออะไรกันบ้าง แล้วก็ติดตั้งยังไง มาฟังคลิปนี้กันดูค่ะ อันดับแรกเนี่ยให้เรามาตรง Register นะคะ กรอกอีเมลของเราให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีให้เราเลือกเนี่ยหลายประเทศเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยให้เลือกเป็นประเทศไทยนะคะบวก66 ส่วนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็นพิมพ์เบอร์ปกติเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเติมเลข0ด้านหน้านะคะ ส่วน country เนี่ยก็จะเลือกเป็นประเทศไทยนะคะ password เนี่ยก็จะประมาณ 8-32 ตัวด้วยกันนะคะ เราเลือกเป็นขั้นต่ำแล้วกันนะคะ ประมาณ 8 ตัว ก็จะพิมพ์ไปเลยนะคะ ประกอบด้วยตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ แล้วก็อักขระพิเศษ เสร็จแล้วนะคะ ตัว referral เนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เครื่องมือของเราเนี่ยมันเด้งได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยกด agree แล้วก็นี่นะคะ กดตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นนะคะ พอเรากรอกตรงนี้เสร็จแล้ว มันก็จะมีข้อความเด้งเข้าในอีเมลของเรานะคะ ให้เราลองกดเข้าไปดู พอเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีหน้านี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดยังไม่ขึ้นเครื่องมืออะไรนะคะ ให้เรามาคลิกตรง True อันนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องมือให้เราเนี่ยหลายตัวเลย ทุกคนสามารถเลือกเอาไปใช้ได้ นี่ วิธีติดตั้งเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงนี้เนาะ สมมติว่าเราจะเลือกเป็นเครื่องมือตัวนี้แล้วกัน อันนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาคลิกตรงฟรีตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้ได้เลย พอเราเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็กด I agree นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ นี่นะคะ ขึ้นมาหน้านี้นะคะ ก็จะเป็น your order ของเรานะคะ เป็น order ที่เราเลือกไว้นะคะ ทีนี้ให้เราคลิกอีกครั้งหนึ่งนี่ ก็จะมาที่หน้านี้ เราก็สามารถกรอกชื่อ Trading View ของเราลงไปได้เลยนะคะ นี่ อย่างนี้ ใส่เป็นชื่อ Trading View ของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ได้เลย ทีเนี้ยเราก็จะมาเช็คใน Trading View ของเรานะคะ ว่าเครื่องมือที่เราติดตั้งไปเนี่ยได้มาหรือยัง เราก็จะมาคลิกตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา Trading View ของเรา ให้เรามาที่ตรงนี้นะคะ Indicator แล้วก็นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่เราติดตั้งมาทั้งหมด อันนี้ บีบีก็ติดตั้งมาแล้วบางส่วนนะคะ เครื่องมือที่เราติดตั้งมาเนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วยคำว่า Algoprime นะคะ ลองกดใช้ดู นี่นะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ ทุกคนก็สามารถติดตั้งเครื่องมือแล้วก็สามารถเอาไปใช้ในการเทรดของทุกคนได้นะคะ บีบีเชื่อเลยว่าการเทรดของทุกคนจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ติดตั้งง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ทุกคนสามารถติดตั้งเครื่องมือทั้ง 10 เครื่องมือเนี้ยไปไว้ใช้บน TradingView ของทุกคนได้เลย วิธีติดตั้งเนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ บีบีแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะคะ หรือว่าชอบของขวัญที่บีบีได้มอบให้ในวันนี้นะคะ เอาไปใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาไปติดตั้งแล้วก็ลองใช้ดูแล้วก็การเทรดของทุกคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ลองมาคอมเมนต์แล้วก็รีวิวกันดูนะคะ ก็สำหรับทุกคนนะคะ บีบีก็ขอฝากช่อง BB Official ไว้ด้วยนะคะ จะมีคอนเทนต์ดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ